ที่นี่คือตลาดจริงใจมาร์เก็ตนะคะ ปกติสายตรวจท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็จะมาตรวจที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าพี่เอ็กซ์กับพี่บอยได้นัดเราไว้ที่นี่นะคะ ที่นี่จะพิเศษยังไง จะสวยงามแล้วก็สนุกขนาดไหน พี่เขาจะพาไปชมค่ะ
สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับผมครับ
มานัดอะไรที่นี่เนี่ย
อ๋อพอดีวันนี้ก็จะตรงกับเสาร์อาทิตย์เนาะซึ่งตลาดจริงใจมาร์เก็ตก็จะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็จะเป็นจุดที่พวกเราก็มาตรวจ รอบประจำของเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วครับผมก็เลยคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นจุดที่เรามาเจอกันแล้วก็จะง่ายกับการพาไปเที่ยวด้วยครับแล้วก็
อ๋อ วันนี้พามาดูแหละ
ผมว่าต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็น ของที่เอามาจากบ้านเรา <laughs> ครับ
โอเค
ผลผลิตเนี่ยครับ
ผลผลิตทางการเกษตรครับโอเค
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
You can search that สวัสดีครับผมมาตรวจนะครับโอ้ขายของเป็นไงดีไหมครับ
ค่ะ ก็ทนได้อยู่ค่ะ
ใช่ครับนี่
ค่ะ
มีด้วยมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้มาจากแม่แจ่มค่ะเป็นเสื้อผ้าค่ะที่ญาติพี่น้องทอให้ค่ะ
อ๋อแม่แจ่มเหรอครับ อ๋อแม่แจ่มแม่แจ่มเป็นปากกยอเปล่าครับเป็นปาก
เปปะกยอ
อ๋อไม่ปากกยอแล้วครับอ๋อโอ้มุช
เอามุสเปอร์
นี่มีปากกยออีกคนหนึ่งมาด้วยกันโอเคทักทายมาเที่ยวหา
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมผู้ชม
เอามุสเปอร์
ครับ
เอามุสเปอร์
น้อง แม่แจ่มไง
แม่
ปากกันยอเนาะ
แม่แกปะกยอ
อ๋อ
อืม
จะ
แกปะกยอ
โจไอ้มุดเจียวไป
มุเจียวเจ
แหม่อะไรสิเหรอ
อ๋อ
เออแล้วแม่หมิน
ไม่มีแม่โอกโลเนาะ
แม่โอโกลแม่
อ๋อ โอเคครับอันนี้
อืม
อ่า
กองบีไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่
กองครับนี่ครับผมอันนี้
อย่างนี้
สวัสดีค่ะเอามุ
อันนี้ ใช่ครับ
ทางเดียวกันเลย
สเปอร์
โอมุชเปอร์มุชเปอร์
ไปปะกยอมุสเปอร์
แปลว่าสวัสดีครับพ่อ
ทางเดียวกันเลยที่เราใช่
ใช่
ใช่เอามุสเปอร์
ที่เราไปมาครับ
อ๋อของนี้คือมาทำเองเหรอครับ
อันนี้ทานเองค่ะ
ทำเองเป็นผ้าฝ้ายใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นอันนี้เป็นไฟแท้100%ที่ไฟที่ปลูกเองทอเองหมดเลย
อ๋อ
ที่บ้านผมก็
เออ
คือ
ดีโซลาซาเนาะ
วิศวะอ๋อ
ไม่
แม่
คือตั้งแต่ซื้อได้มาเลยครับ
อือฮึ
แต่ของเขาคือ กระบวนการได้เขาก็ทำเอง
อืม
แต่อย่างบ้านผมหลังๆมาเริ่มซื้อได้มา แล้วทีนี้เอามาทอมือเอามาเย็บเองไงครับตกแต่งลวดลายเองไง
ในฐานะที่เป็นตำรวจท่องเที่ยวเนาะมีถ้ามีนักท่องเที่ยวถามหาผ้าฝ้ายเดี๋ยวผมจะแนะนำมาที่พี่ดานะครับ
ค่ะ ได้เลย
ก็ขอให้ขายได้เยอะๆขอบคุณมากครับ
กันค่ะ
เราพี่ดาแบบขอถามนิดนึงว่าพี่ดารู้สึกยังไงบ้างแบบได้เจอแบบคนบ้านเดียวกัน แล้วก็มาเห็นมาเป็นตำรวจอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
โอ้ขนลุกเลยอ่ะ
คน
ตกใจเลยเมื่อกี้เออนึก
ทำไมคุณ ทำอะไรผิดมาใช่ไหมที่ขนลุกเนี่ยคือ
เหมือนคนทำผีมาเลยอ่ะ
เออ
แหมแค่ร้านแรกเนี่ยพี่เอ็กซ์มองเห็นของคุณตาเดินเข้าไปทักก็เจอคนกะเหรี่ยงปากากยอเหมือนกันเลยค่ะ มาดูต่อไปว่าพวกเขาจะเจออะไรกันอีก
ชื่อ
ที่เราหา
โอเค
นี่ไง
อันนี้คือเขาเรียกว่าข้าวตามสองมือนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่บ้านเนี่ยสมัยก่อนโบราณเนี่ยเราไม่มีเครื่องอะไรนะครับที่ว่าโรสีข้าวใช่ไหมครับชาวบ้านเขาก็จะใช้แบบตามครกเอาก็จะ
อืม
คือแบบใช้เท้าเหยียบอะครับ
ใช้เท้าเหยียบแล้วก็
เขาเรียกว่ากระเดื่อง
ใช่แต่ว่าคุณค่าทางสารอาหารมันก็จะเยอะเพราะว่าการจะไม่ได้ถูกสีขาวจากเครื่องก็แค่เปลือกกระเทาะออกแล้วก็ชาวบ้านก็มาต้ม
อ๋อ
มาหุงกินซึ่งจะมีคุณค่าทางอาหารเยอะกว่าทั่วไปนี่เขาเรียกว่าข้าวตำสองมือนะครับ
เข้าอย่างก็เข้าตามซองมือเข้าตามซอมือ
ข้าวตำสองมือใช่ครับผม ซอครับ
ซอมือเข้าตามซอมือ
ซอมือใช่ก็จะใช้แบบเป็นครกเป็นไม้ขึ้นมาแล้วก็ใส่ข้าวเป็นเปลือกหมดเลยแล้วก็เหยียบใช่ครับ
อ๋อ อ๋อซ้อมือคือเป็นภาษา
ไม่ภาษาบ้านเราเลยมาแปลแล้วเป็นซ้อมือใช่ครับ
กัน ซ้อมมือ
ซ้อมหรือ
เข้าซ้อมมือซ้อม
ซ้อมมือใช่ไหมซ้อมมือหรือซ้อมมือนะ
ซ้อมมือ
อ๋อซ้อมมือโอเคนั่นแหละครับ ก็แต่ซ้อมมือใช่ครับก็จะเป็น
เข้าซ้อมมือ
คือที่บ้านเนี่ยก็แต่สมัยนี้มันก็วิวัฒนาการก็เปลี่ยนเนาะแต่สมัยตอนนี้ก็มี
อืมอืม
เดี๋ยวนี้เริ่มมีลงสี
ซึ่งจะหาได้ยากมากแล้วครับไม่ค่อยมีแค่บางหมู่บ้านที่ก็ยังมีอยู่
ตำกระเดื่อง
แล้วกระเดื่องใช่โอเค
ใช่ ใช้เท้าเหยียบมาครับ
ละเอียดใช่
ครับ
<laughs> ซ้อมมือเนาะโอเค
ข้าวซ้อมมือ
ขอบคุณ
เดินกันจนเหนื่อยเพลินจนลืมเวลากันเลยนะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของพี่บอยแล้วก็พี่เอ็กซ์ซึ่งบีเชื่อว่าเรื่องราวของพวกเขาจะต้องสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับอีกหลายๆคนแน่นอนค่ะ
ผมเริ่มจริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะยากจนเนาะ
อืม
พ่อแม่ก็หาโอกาสว่าเราจะเรียนยังไงแล้วก็ด้วยภูมิประเทศแล้วก็หมู่บ้านที่อยู่ก็ค่อนข้างที่จะกันดาร
คือตอนเป็นเด็กนะครับคือพ่อแม่เราก็อยากให้แบบมีโอกาส ได้เรียนหนังสือครับส่งไปอยู่บ้านเด็กกำพร้านครราชสีมา
อืมอืม
<laughs> พูดถึงคือแบบโคตรสมัยนั้นโคตรคิดถึงพ่อแม่ เราไปอยู่บ้านเด็กกำพร้าคือไม่เจอพ่อแม่เลยครับ
เออไม่กำพร้าแล้วทำยังไง
คือเขาบอกว่าเขาจะส่งเราเรียนเนี่ยครับ
วันหนึ่งที่มีคนมาเล่าให้ฟังว่าที่โรงเรียนที่ไม่ไกลจากบ้านเราอ่ะมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
อืม อืมอืม
ก่อตั้งขึ้นมานะแล้วก็เราก็สามารถที่จะไปเรียนได้แล้วก็สามารถที่จะไปอยู่ที่นั่นได้เลยไม่ต้องไปกลับอะไรอย่างเงี้ยครับหนีออกจากบ้านไปโรงเรียนเลยครับ
เราก็คิดถึงพ่อแม่เนาะ
อืม
ครับพ่อแม่ก็ขอตัวกลับก็ไปอยู่ได้3 ปี
สามปีก็แปดก็คือสักปห้าปหกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับดอยสะเก็ดดอยสะเก็ด
เรียนที่ไหนอะหลังจาก ดอยสะเก็ด
ไปถึงคนอื่นเขาเรียนป.1 ป.2 เขาก็เป็นเด็กตามวัยใช่ไหมครับอายุ4 ขวบ คือ10 ปีก็อยู่ป.2 ป.3 ใช่ไหมเราอ่ะ10 ปีเรายังไม่รู้หนังสือเลยสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยผมใช้เวลาอนุบาลจนถึงป.6
อืมอืม
แต่ผมเรียนแค่3 ปีเพราะว่าผมใช้ป.อนุบาลจนถึงป.3
อืม
อ่ะผมใช้เวลา1 ปีนั้นเพื่อไปถึงป.3 ได้
อืม
จากนั้นมันก็เริ่มเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาอีกช็อตหนึ่งก็คือ เราจะเข้าระดับมัธยมอ่ะมันก็ต้องใช้เงินพ่อแม่ก็ไม่ได้สนใจเราตรงนั้นแล้วเพราะว่าท่านก็อยู่ในส่วนของท่านไปเงี้ยมันมีโรงเรียนในอำเภออีกที่เป็นโรงเรียนของพระบรมราชูปถัมภ์ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะน้อยใช่ก็ส่งตัวเองเข้าไปพระประชานุเคราะห์31
อืม
ทีนี้พ่อแม่ก็เริ่มมาทำงานในเชียงใหม่เขาก็ ส่งเราเรียนต่อก็ไปเรียนต่อโพลิ
อ๋อโพลีเทคนิคลานนาเออรู้จักรู้จัก
ครับ ครับผม ช่างอิเล็ก
ช่างอีเล็ก
พอจบม.6 ปุ๊บที่ราชประชานุเคราะห์ใช่ไหมครับอันนั้นก็ต้องเข้าระดับเตรียมอุดมศึกษา
เออแล้วเข้ามหาลัย
ก็ยากเข้าไปอีก <laughs> เพราะว่าเราต้องใช้เงินอีก
อ๋อปวช
จบปวชเสร็จทีนี้เราก็คือตอนนั้นเริ่มสนใจดนตรีละ คือแบบเราชอบเป็นคนชอบฟังเพลง
อืม
ชอบร้องเพลงไงครับ
อืม
พยายามที่ว่าจะหาโรงเรียนที่ถูกที่สุดก็ไปเจอที่โรงเรียน วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีจังหวัดเชียงใหม่ที่อยู่ที่สะปาตองเนาะ ก็ยังคิดว่าเป็นโรงเรียนที่ค่าเทอมถูกที่สุดตอนนั้นเนาะ
ก็สอบเข้ามหาลัย ราชภัฏเชียงใหม่
อืม
ครับผมเรียนเอกดนตรี ได้ปี
สาขา
เอกดนตรีครับ
อ๋อเอกดนตรีเลย
นั้นประมาณ1เทอมก็มีโครงการแลกเปลี่ยนระหว่างนักเรียนนักศึกษาไทยกับอิสราเอล ก็ไปสอบแล้วก็ผ่าน จากนั้นประมาณ6เดือนไปฝึกภาษาอังกฤษที่มหาสารคาม จากนั้นก็ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อที่อิสราเอลมา1ปีนะครับก็เรียนด้านเกี่ยวกับการปลูกพืช
อืม
แต่พอเรียนไปปุ๊บมันก็ไม่เหมือนที่เราคิดเนาะ คือแบบเราชอบร้องเพลงแต่พอไปเรียนปุ๊บมันต้องมาดูโน้ต <laughs> ครับผม
อืม อืมอยากร้องแต่เพลงอย่างเดียวไม่อยาก
ใช่ ทีนี้แล้วอีกอย่างผมคือเป็นคนชอบ ฟังเพลงสากลครับ
อืม
เพลงภาษาอังกฤษ
อืม
นี่ก็เลยว่า ไหนๆดนตรีเราก็เล่นได้ละ ขอเรียนภาษาดีกว่า <laughs> ก็เลยไปสอบเข้าปีหนึ่งใหม่ครับ
อืม
ประมาณนี้
อ๋อก็แสดงว่าใช้คุ้มใช้เวลามหาลัยคุ้มสุด <laughs> เรียนสองรอบเรียนสองรอบแล้วก็คือเอกภาษาอังกฤษของราชภัฏใช่ไหม
<laughs> ก็เลยมาจบ เด็กซิ่วเด็กซิ่ว ใช่
กว่าจะจบมหาลัยแต่ละคนก็มีจุดเปลี่ยนที่แตกต่างแล้วก็ยากกันเหลือเกินนะคะ หลังจากกลับจากอิสราเอลพี่เอ็กซ์ก็ได้วุฒิปวส และกลับมาต่อที่เมืองไทยจนจบปริญญาตรีค่ะ แล้วก็ไปทำงานใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียบ้างฮ่องกงบ้างส่วนพี่บอยยอมเสียเวลาไปถึง1 ปีหลังจากค้นพบตัวเองแล้วว่าจริงๆชอบภาษามากกว่าเรียนดนตรีจากนั้นก็เลยเรียนภาษาจนจบปริญญาตรีแล้วก็ไปทำงานที่โรงแรมค่ะ อาชีพเสริมอีกอย่างของพี่บอยก็คือการร้องเพลงเล่นกีตาร์ตามร้านอาหารในเชียงใหม่ เน้นไปที่สไตล์เพลงสากล ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วไปเจอพี่เขาเล่นที่ไหน เข้าไปทักทายพี่เขาได้นะคะ
Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is, be my guiding star.
ทีนี้ก้าวสำคัญในชีวิตของพวกเขาก็มาถึง เมื่อพวกเขาต้องเลือกอาชีพ แล้วก็กลายมาเป็นตำรวจท่องเที่ยวในที่สุด
สมัยนั้นผมขับมอเตอร์ไซค์เนาะไปโรงเรียนเนี่ย ขับมาทีไรเจอ ด่านจราจรเนี่ยอ๋อดูบัตรปุ๊บ ชื่อนามสกุลโอ้โหคนดอยแน่นอนดู
สุนทรสุนทรไทย
อ่า แล้วดู ทะเบียนบ้าน
อืม
อำเภอแม่แจ่ม
อืม
คือโอ้โหเอาละเริ่ม เนี่ย
จะได้
ไหนไหนดูใบขับขี่สิอันนี้โอ้โหอันนี้เนี่ยไม่
อืม
ใบขับขี่หมดอายุขับรถ ฝ่าไฟแดง <laughs> คือเจอไอ้จราจรโดนประจำ
<laughs> อืมแล้วยังไงแล้วมัน
อ่า อ่า
แค้น
ก็นิดนึงนิดนึง
แค้นในใจ
ครูใหญ่คนหนึ่งที่เคยเป็นครูใหญ่โรงเรียนตชด
อืมอืม
ท่านก็ยังติดตามชีวิตผมตลอดนะเมื่อไหร่จะกลับมายังไงไม่มีอะไร
อืม
แกก็ขอให้ผมสอบทุกปีเนาะแล้วก็ป
อืมก็คือีชวนไปสอบ
นี้ใช่แล้วปีนี้ผมอยู่ฮ่องกงแล้วแล้วก็เราก็ตั้งใจจะมาอยู่ที่นี่แต่แกก็ขอทุกปีแล้วกันผมก็คิดว่าโอเคงั้นผมกลับไปให้แก
<laughs> คือเหตุผลหลักๆครับ
อืม
คือช่วงนั้นผม ก็ไปไล่หางานทำไงครับ แล้วมันดูแบบวันไหนเราทำงานได้เงิน
อืม
วันไหนเจ็บป่วย ไม่ได้ไปทำงาน ก็ไม่มีรายได้
ก็มาได้เงินอืม
ไม่ได้เงินครับ
คืออันนี้มันคือรับสมัครตชดใช่ไหม
ใช่ตชดใช่
ตชดเลย
ใช่ครับตชดนี่คือเขาจะเอาค่าเฉพาะนักเรียนที่มาจากโรงเรียนตชดที่ผมเคยเรียนมาเมื่อใช่ครับก็คือจะไม่เอาบุคคลภายนอก
อ๋อก็คือเป็นโควต้าเป็นโควต้าอันนี้ไปสมัครตชดแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็ไปสมัครสอบไปสอบแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
สอบติด
มันต้องเป็นราชการ
ใช่
แล้วก็จบเรียนจบโรงเรียนห้าเซต
ประมาณนี้
แล้วก็มาเป็นตำรวจที่ไหนตอนนั้นลงที่ไหนเลือกลง
ลงแม่แจ่มเลยครับ
ผมไปลงอยู่ที่ แม่เสลียงเสาหิน
จากเป็นครูใหญ่จากนักปั้น คิดยังไงถึง
มาตำรวจท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ทำไมถึงเปลี่ยนมาอยู่ตำรวจท่องเที่ยว
คือ
หน่วยของตำรวจอ่ะมันมี
ที่ไหนอืม
หน่วยไหนบ้างที่ใช้ภาษาอังกฤษก็มีท่องเที่ยวกับตมเนาะที่มันได้คลุกคลีกับ
อืมอืม
คนต่างชาติครับ
เดี๋ยวก่อน
ผมอ่ะเราอยู่โรงเรียนตชดเรารู้สึกว่าเราผูกพันกับเด็กนะ
อืมอืม
เราชอบเด็กเราชอบนี่โอเคนี่ก็คือส่วนหนึ่งกับของชีวิตที่เราต้องกลับมาตอบแทนบุญคุณอยู่แล้ว ผมก็ไม่คิดดูทีเอ้ยเราก็มีภาษาอยู่ในตัวบ้างแล้วเราก็เห็นวิถีชีวิตการใช้ตำรวจในเมืองเราก็ว่าเอ้ยเราก็ช่วยได้
ตมท่องเที่ยวมันเปิดสอบเข้ากับไปสอบ ขึ้นบัญชีไว้ครับ
อ๋อ และแล้วทั้งคู่ก็กลายมาเป็นตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่ซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญของเราในวันนี้ค่ะ บางคนเกิดมาพร้อมโอกาส แต่บางคนสร้างโอกาสจนโลกต้องหยุดมอง ความจนไม่ได้จำกัดชีวิต ถ้าหัวใจของคุณไม่ยอมจำกัดตัวเอง นี่แหละตำรวจท่องเที่ยวจากชนเผ่าปกากยอที่ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ดูแลนักท่องเที่ยว แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ยังไม่ลงมือทำสักที